รุ่นใหม่ไมล์น้อยค่ะ ราคาดีมาก ๆ เลยนะคะ เพียงแค่ 1,890,000 บาทค่ะ ราคานี้ได้ขับ New C Class โมเดลล่าสุดด้วยนะคะ ได้เครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัดบล็อกใหม่คุ้มค่าคุ้มราคามาก ๆ เลยค่ะ กับ New C220d Avantgarde สีขาวสุดสวยซื้อง่ายขายคล่องเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ใครที่ตามหาอยู่ต้องรีบเลยค่ะ คันนี้ได้โมเดลใหม่นะคะ เป็น C Class W206 หน้าตาสวยมาก ๆ สังเกตคันนี้สวยกว่าคันอื่นทั่วไป เพราะว่าเสริมหล่อเป็นตัวกระจังหน้าดีไซน์ใหม่แบบตัว Star Pattern ที่มีความสวยเด่นมาก ๆ รับกับตัวดาวกระจกตัวนี้นะคะล้อ multi-spoke ขนาด 18 นิ้วค่ะ ลายจะเป็นลายซี่สี two-tone bi-color สวยเด่นมาก ๆ เลยทีเดียวค่ะ ตัว C-Class โมเดลนี้นะคะ มีความสวยแล้วก็ใหญ่ขึ้นเล็กน้อยค่ะ ด้วยคันนี้เป็นโฉมใหม่ล่าสุดนะคะ ดีไซน์ไฟท้ายหน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ พร้อมกับตัว diffuser ด้านล่างเป็นแบบโครเมียมของรุ่น Avantgarde ตัวใหม่ล่าสุดเลยค่ะ พื้นที่เก็บของด้านหลังนี้นะคะ เรายังใช้เท้าเตะเบาๆแบบนี้ค่ะ ก็เปิดตัวฝาท้ายได้แล้ว smooth มากๆเลยนะคะ พื้นที่เก็บของเยอะมากๆเลยค่ะ การันตีเลยว่าคุณลูกค้าสามารถใส่กระเป๋าเดินทางได้หลายใบมากๆเลยทีเดียวนะคะ ปิดแบบไฟฟ้าก็ง่ายดายเช่นกันค่ะ ตัวรีโมทเรามีไว้ในกระเป๋าแบบนี้เองค่ะ สบายมากทั้งเปิดฝาท้าย ทั้งเปิดตัวรถได้ง่ายดายมากๆ รีโมทดีไซน์ใหม่ด้วยนะคะ สวยมากๆค่ะ และจะไม่พูดถึงหัวใจสำคัญของคันนี้ไม่ได้เลยนะคะ นี่ชื่อรุ่น C220d บ่งบอกถึงขุมพลังดีเซลนั่นเองค่ะ ขุมพลังดีเซลคันนี้นะคะ ได้บล็อกใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ ทั้งเครื่อง 2,000 ซีซี ได้พละกำลังแรงม้า 200 แรงม้า แล้วก็เกียร์ตัวใหม่ 9 speed ด้วยค่ะ ย้ำอีกหนึ่งครั้งเลยนะคะ ว่าใครที่กำลังหารถดีเซลโฉมใหม่เครื่องยนต์สุดประหยัดคันนี้เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆเลยค่ะ กับราคาเพียงแค่ 1,890,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจหรือว่ากำลังตามหาอยู่นะคะ ต้องรีบสแกน QR code มาสอบถามที่ฝ่ายขายด่วนเลยค่ะ หรือว่าสนใจคันอื่นเพิ่มเติมนะคะ สามารถเข้าไปรับชมเพิ่มเติมได้ที่ Catalog Online ของเรา www.benz.com เรามีสต็อกคันอื่นให้เลือกมากกว่าอีก 200 คันแบบจุใจเลยค่ะ เข้ามาด้านในแล้วค่ะ ภายในคันนี้กว้างขวางสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ และรุ่นนี้เป็นโมเดลใหม่ล่าสุด เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีดีไซน์ด้านในใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ จุดศูนย์รวมสายตาเลยนะคะ กับแดชบอร์ดตรงกลางที่เป็นเหมือนตัวแท็บเล็ตขนาดใหญ่เลยทีเดียวค่ะ ใช้งานง่ายดายมากๆ smooth มากๆ เพียงแค่เราสไลด์ไปแบบนี้นะคะ ฟังก์ชันการใช้งานมีให้เยอะเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการปรับแอร์ซ้ายขวา 2 โซนเป็นแบบดิจิตอลทั้งหมดนะคะ ตั้งค่าการใช้งานตัวรถผ่านตัวสมาร์ทโฟน เชื่อมต่อแอปพลิเคชัน Mercedes Me ได้เลยค่ะ และลองสังเกตตัวเบาะดูนะคะนี่แทบจะไม่ได้ใช้งานเลยก็ว่าได้ค่ะ ยังใหม่มากๆเลยนะคะ เป็นเบาะหนังเต็ม full black สีดำเต็มตัวเลยค่ะ คอนโซลด้านหน้านี้ก็จะกว้างขวางมากขึ้นนะคะ เพราะว่าเขาเอาฟังก์ชันการใช้งานตรงด้านหน้าคอนโซลออกไปหมดเลยนะคะ ทั้ง controller แล้วก็ touchpad จะไปอยู่ที่หน้าจอนี่ touch ได้ง่ายได้มากๆค่ะ เวลาเราเปิดเก็บของด้านในนี้นะคะ นี่อยากให้ดูเลยค่ะว่า มีความลึกมาก ๆ เลยนะคะ ใส่แก้วน้ำได้ 2 ใบ ใส่สมาร์ทโฟนได้ มี Wireless Charger ให้ด้วยค่ะ ส่วนแดชบอร์ดคนขับก็จะเป็นแบบดิจิตอลนะคะ คุณลูกค้าสามารถปรับเปลี่ยน trim ได้ค่ะ เพียงแค่เรา touch screen ไปเบา ๆ ที่ตรงพวงมาลัย multifunction ค่ะ ก็สามารถใช้งานแดชบอร์ดคนขับได้ทั้งหมดเลยนะคะ เลือกได้ทั้งโหมดคลาสสิก โหมดสปอร์ต หรือว่าดูระบบช่วยเหลือต่างๆ หรือว่าดู service ก็ใช้งานได้ค่ะ ด้านในนี้ดูหรูหรามากๆ เพราะว่าได้ไฟ Ambient Lighting นะคะ ที่สามารถปรับ volume หรือว่าเฉดสีได้ถึง 64 เฉดสี แล้วก็ปรับสีได้หลากหลายมากๆเลยค่ะ ง่ายดายที่หน้าจอปรับแบบนี้เลยนะคะ ยังไม่หมดเท่านี้ค่ะ มีฟังก์ชันหนึ่งที่อยากให้คุณลูกค้าดูนะคะ เพียงแค่เราปรับไปที่โหมด Comfort แบบนี้นะคะ คุณลูกค้าเลือกที่โหมดที่นั่ง สามารถปรับนี้ได้เลยค่ะ ปรับตำแหน่งอัตโนมัติ คุณลูกค้าลองใส่ส่วนสูงของคุณลูกค้าดูนะคะ แล้วก็ปรับตำแหน่งค่ะ ตัวเบาะเขาจะคำนวณให้อัตโนมัติเลยนะคะ ทั้งตัวเบาะทั้งพวงมาลัยต่างๆนะคะ ถือว่าเป็น option ที่น่าใช้งานแล้วก็น่าเล่นอีกหนึ่งอย่างเลยค่ะ ด้านหลังค่ะกว้างมาก ๆ เลยนะคะ C-Class โมเดลโฉมนี้ใหม่ล่าสุด W206 แทบจะเป็น E-Class เลยก็ว่าได้ค่ะ พื้นที่ใช้สอยนะคะ สะดวกสบายมาก ๆ เป็นเบาะหนังเต็มสีดำเช่นกัน ด้านหลังมีช่องแอร์มาให้ด้วยค่ะ ถือว่าสะดวกสบายเลยนะคะ สรุปเลยนะคะสำหรับ New C220d Avantgarde W206 คันนี้เป็นรถปี 2022 ค่ะ เลขไมล์วิ่งมาเพียงแค่ 47,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ กับราคาที่สุดพิเศษมาก ๆ เลยค่ะ เพียงแค่ 1,890,000 บาท แถมคันนี้นะคะ ยังมี warranty ศูนย์เบนซ์ไทยแลนด์เหลืออีกด้วยนะคะ
ราคาดีแบบนี้ไม่ถึง 2 ล้านบาทก็ได้ขับ C-Class เครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัดแล้วนะคะ ต้องรีบด่วนเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ มาที่เป็นเคสที่เดียวจบครบทุกความต้องการ วันนี้การ์ตูนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ